สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Fuukana-TV นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะ กล่อง box set ของมังงะเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือ mashle นะครับซึ่ง mashle ก็เป็นมังงะที่ออกมาจบแล้วนะครับ กับทางของสำนักพิมพ์ NED หรือว่า NED ในเครือ Nation นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น box set ของ mashle ที่มีทั้งหมด 18 เล่มด้วยกัน แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ได้นับตัวของนิยายที่เขาทำออกมานะครับก็จะใส่เฉพาะแค่ มังงะนะครับแล้วก็จะมีเป็น เหมือนเป็นโปสการ์ดที่เขาทำมาเฉพาะสำหรับ box set นี้ด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวก็จะดูรอบๆกล่องกันก่อนแล้วกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไปซื้อมาจากที่ งานสัปดาห์หนังสือนะครับผมยังไม่ได้ทำคลิปอะไรกับงานหนังสือเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ได้ ไปอัดแบบจริงจังนะครับแต่ว่าไปซื้อของมาเนาะก็เลยเอาอันนี้มา รีวิวให้ได้ดูกันก่อนแล้วกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็คงกำลังตัดสินใจจะซื้อกันอยู่แล้วก็ ถือว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากๆนะครับในงานของ สัปดาห์หนังสือในครั้งนี้เนาะนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเขาใส่แค่เฉพาะเล่ม 1-18 นะครับแล้วก็จะมี กล่องด้านข้างลายผมไม่ดูไงดี อาจจะเป็นเห็นสะท้อนหน่อยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับจากตัวของกล้อง ลายด้านข้างของกล่องที่เป็นอันใหญ่ๆก็ถือว่าสวยอยู่แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัวของพระเอก เหมือนกันนะครับ เป็นฉากแอคชั่นต่อสู้นะฮะ สำหรับเรื่องนี้นี่ผมไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เยอะนะเพราะว่าผมอ่านไปแค่3เล่มเองมั้ง แล้วก็ ตัวมังงะมันจบแล้วแหละนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลาอ่านก็เลย ไม่พูดถึงเรื่องตัวของมังงะแล้วกันเพราะว่ามันก็ถ้าทำออกมาเป็นบล็อกขนาดนี้ก็แสดงว่ามีความยอดนิยมพอสมควร นะครับโอเคเดี๋ยว จะแกะ ตรงขอบๆนี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเอามังงะใส่ดูเพราะว่ามังงะผมก็มีครบแล้วแหละ นะครับหลังจากที่เขามีการขาดตลาดไปอยู่ประมาณสัก ช่วง2ช่วงด้วยกันนะครับจากในปี2ปีที่ผ่านมาเนาะ ต้องแกะให้มันแบบว่าไม่ โดน ขอบๆตรงนี้แต่ว่าเอาจริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสมากถ้าเกิดว่ามันหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยผมก็ ให้มันแบบว่าหลุดออกมาจากทางขวาหรือทางซ้ายตรงนี้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่า มันแบบว่าเอาไว้ใส่หนังสือ นะครับ ที่ผมกลัวมากกว่าคือว่าไอ้รอยของไอ้นี่มากกว่าเนี่ย ตรงที่ผมกรีดเนี่ยมันจะเข้าไปในกล่องนะครับ จริงๆอ่ะแบบว่ากรีดพวกนี้นะควรจะมีเป็นแบบว่า คัตเตอร์แบบที่มันใหม่ๆคมๆหน่อยเนาะ แต่ว่านี่ผมก็ไม่ได้นึกอะไรมาผมก็ใช้คัตเตอร์ที่ ใช้ประจำเนี่ยแหละนะครับ ขออนุญาต มาตรงนี้หน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มองไม่เห็น โอเค อู้ ไม่เป็นไรฮะ เพราะงี้ถึงแบบว่าอยากที่จะให้ใช้แบบคัตเตอร์แบบแหลมๆแบบคมๆกันหน่อยนะ แกะของพวกนี้นะฮะเพราะว่า ถ้าคัตเตอร์เนี่ยเราใช้ตรงด้ามตรงปลายมันเยอะๆมันก็จะ ทู่ นะครับ โอเคผมขออนุญาต หั่นเป็น เส้นตรงนี้ดีกว่าจะได้แบบ ง่ายๆไม่งั้นเดี๋ยว จะลำบากนะครับ เนี่ยตรงขอบปลายๆของ ตัว คัตเตอร์มันทู่ละ ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะครับ เนี่ยไม่ได้เป็นรอยด้วยซ้ำมาเหมือนแบบว่าจิ้มไม่ขาดด้วย จะใช้มือฉีกก็ ผมต้องกดลงไปหน่อยดีกว่าจะได้แบบชัวร์ๆว่ามันเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ขาดเห็นไหม อุ๊ โดนหนังสือหน่อยไม่เป็นไร โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วฝั่งเหลือแค่ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนกรีดไปแล้วเนาะโอเคลืม โอเคฮะ คือจากรอยจากด้านข้างอ่ะอันนี้ผมไปซื้อจากที่งานหนังสือมานะก็เป็นล็อตแบบว่าน่าจะเป็นล็อตที่2ล็อตที่3แล้วล่ะที่เขาเอาไปวางที่งานผมว่างานเขาก็โอเคนะอันนี้ผมไปเลือกมาเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ์ดที่เขาให้มาไหนดูซิ มีอยู่แค่ใบเดียวเป็นหน้าหลังนะคิดว่านะครับ หรือว่าเป็น2ใบวะอันนี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมาเลยนะ รู้สึกว่าจะเป็นใบแบบหน้าหลัง นะครับเพราะว่า ผมแกะไม่ได้นะครับ โอเคก็ให้อยู่อย่างนี้แหละ เป็นแบบนี้เนาะ ก็สวยดีครับจริงๆเขาจะมีเป็นการ์ดที่มันแถมมากับพวก ตัวเล่มฉบับแรกๆหรือว่าเป็นเล่ม ตอนที่เขาไปขายในงานหนังสือหรือว่าเขาขายแยกนอกงานมันก็จะมีอยู่หลายๆแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเอาตัว ที่เป็น ตัวเล่มที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวผมลองดึงออกมาก่อนดึงไงดีวะ ดึงยังไงไม่ให้กล่องมันเสีย เหมือนเขาจะห่อมาค่อนข้างดีนะอันนี้ผมว่าดีซะจนแบบว่าผมไม่กล้าแบบว่า ขยับ ตัวของ กระดาษลังกระดาษที่เขาเอามาเนี่ย เอามาเสริมไว้อะ โอเค แกะไปแกะมาในกล่องขอบๆจะเป็นรอยเอาเนี่ย โอเคยกด้านนี้ขึ้นนะครับมันจะง่ายกว่า โอเค มีลายข้างในด้วยเนาะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนิดนึง นี่นะครับเป็นลายนะครับไม่ใช่เป็นรอยเป็นลายด้านในของกล่อง ก็จะเป็นตัว ผมส่องไฟให้หน่อย เป็นไอ้นี่นะ เป็นลายที่แบบว่า ตัวละครทุกตัวแบบว่ากินขนมเหมือนที่มาเชลกินนะครับเป็นอะไรนะชูครีมใช่ไหม นะฮะแล้วก็เป็นลายขอบข้างๆก็จะเป็น mashle นะครับเป็นโลโก้ของเรื่อง ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแบบปกตินะ สำหรับเล่มตัวเล่มนะครับไม่ได้มีเป็นตัวความพิเศษ อะไรก็เป็นเล่มปกติ นะฮะเป็นเล่มแบบนี้เนาะ เดี๋ยวซูมออกนิดนึง เล่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเล่มพิเศษหรือว่ามีความพิเศษอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามันมากับกล่องเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะเอาเล่มมาลองใส่ดูว่าความแน่นของเล่มมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มจากเล่ม นี้ก่อนแล้วกัน ผมมีหมดเลยนะตั้งแต่แบบว่า1 2 3นะครับจนถึง เล่มที่17นะครับเล่มที่18อยู่ในกล่องเนาะโอเคเดี๋ยว ใส่เล่มหนึ่งก่อน เพราะอันนี้เล่มหนึ่งเล่มสองอ่ะผมอ่านสรุปผมอ่านแค่2เล่มฮะ นะครับโกหก ท่านผู้ชมอีกแล้ว เดี๋ยวลองซูมเข้ามานิดนึงแล้วกันจะได้แบบว่าเห็นว่า มันใส่ได้หรือเปล่า นะครับ3โอเค4ในช่วงเล่มแรกๆนี่จริงๆเขาก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะนะตอนที่แบบว่า ตัวของแอนิเมชันมันยังไม่เข้าไทยนะครับหรือว่ามันยังไม่มีการฉายในทั่วโลกเนี่ยมันก็ความนิยมมันยังไม่ได้แบบว่าบูมขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบว่ามีพวกแบบพวกกุญแจหรืออะไรแบบเวลาสั่งกับทางของไอ้นี่เขาไปอ่ะของเว็บของ เนชั่นที่เขาเป็น official ของเขาเองนะครับเว็บเนจาวู แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับพวกเข็มกลัดอะไรพวกนั้นเนาะ คือแบบว่ามาแบบว่าตามกระแสของแอนิเมชันก็ช่วงหลังๆนั่นแหละนะครับ เขียนนี้8เล่มแล้วนะดูลักษณะดูเหมือนว่า คือถ้ากะด้วยตาผมคิดว่าน่าจะใส่ไม่ครบนะ แต่ก็คงครบแหละเพราะว่าไม่งั้นเขาคงไม่ทำมานะครับ เล่มที่10 11อ๋อเพราะว่ามันบางเล่มมันบางเนาะ เพราะว่าในความรู้สึกผมจะคิดว่าด้วยความที่ว่า เนชั่นนะเขาทำกระดาษแบบยังใช้กระดาษเดิมอ่ะกระดาษปอนแบบหนาๆอยู่อ่ะ สำหรับในของ mashle นะก็เลยคิดว่ารู้สึกมันหนากว่าที่คิด นะครับแต่ว่าเนี่ยเวลาใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยนะว่า เดี๋ยวผม กางให้ดูใหม่ เวลาใส่อย่างเงี้ย ถ้าใส่แบบตรงๆนะผมรู้สึกมันติด นะครับ ต้องแบบเวลาใส่ต้องแบบเฉียงเงี้ย เฉียงนี้หน่อยนึง แล้วค่อยใส่นะครับ ถ้าเกิดว่ายัดลงไปตรงๆแบบ เขาเรียกว่าเป็นมุมแบบตั้งฉากอ่ะ มันจะติดนะครับนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะผมว่า กล่องมันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ14 15ใส่ได้เหลือๆแล้ว16 17นะครับ เล่ม16อ่ะ17 17ได้ใส่ได้แหละสบายๆนะครับ เป็นเล่มที่อันนี้มีขายทั่วไปตอนที่เขายังมีแจกเป็นการ์ดอยู่จริงๆเขามีเล่มที่ขายในงานที่เป็นแบบว่าเป็นภาพรวมอีกงานหนึ่งด้วย ซึ่งเขาก็ทำมาเป็นการตลาดของเขาเนาะเขาก็จะขายแยกจากขายแยกกันนะครับ17มันไม่ลงแบบไอ้นี่ว่ะ ต้องค่อยๆกด มันค่อนข้างเป๊ะอยู่เหมือนกันนะผมกลัวว่าบล็อกมันจะไอ้นี่จังเลยวะ โอ้ชิบหาย ค่อนข้างแน่นว่ะ นะครับ ค่อนข้างแน่นโอ้โห โอ้โห โอ้พี่คุณพี่ไม่เหลือไม่เผื่อที่ไว้เลยไม่หน่อยเหรอหรือว่ามันติดฝั่งนี้มันเหมือนมันติดฝั่งเล่ม18อยู่หน่อยนึงคือมันใส่ได้แหละ แต่ว่าตัวซีลมันยังพอขยับได้อยู่บ้างนะครับ โอเค ก็ถือว่า ค่อนข้างจะฟิตนะครับสำหรับบล็อกตัวนี้เนาะ ค่อนข้างจะฟิตใช้ได้เลยแหละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว นิยายที่เขามีออกมาสักพักนึงแล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเก็บไว้ยังไม่ได้อ่านเนาะ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ box set ของ mashle ตั้งแต่เล่ม1ถึง18นะครับ ก็ โดยรวมผมว่าก็คือตัวบล็อกก็สวยดีนะแล้วก็ทำออกมาแบบนี้ก็ ถือว่าโอ้โหแล้วเผลอไปทับไอ้นี่ละช่างมันเถอะ <laughs> ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับจากน้ำหนักนี่ก็เอ้ยไม่ได้หนักขนาดนั้น หยิบได้ค่อนข้างโอเคอยู่ง่ายอยู่ครับ มันไม่ค่อยแบบว่าหนักมาก ตัวกล่องอะไรค่อนข้างแน่นอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะเก็บอย่างนี้เนี่ยไม่งั้นถ้าไม่เอาเทปมาติดแบบว่า กันนี้ก็ปล่อยๆไว้งั้นแหละแต่อาจจะหาอะไรมาคุมไปหน่อยก็ดีนะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ ให้ดูด้านนี้แล้วกันเพราะว่าด้านอื่นดูไปละ โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ box set ของ mashle กับการใส่ตัวหนังสือทั้งหมดเนาะ นะครับอันนี้ก็คงไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบปล่อยไว้อย่างนี้เลยจะได้ดูแบบว่า แบบให้เห็นกันไปแบบจริงๆเลยว่าลักษณะของ การใส่บล็อกของตัวนี้เนี่ย มันยากง่ายแค่ไหน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวพวกของที่ซื้อมาจากที่งานหนังสืออีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ยังวางแผนไว้อยู่ว่าอาจจะไปงานหนังสืออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า จริงๆอยากจะเก็บ footage ของในงานมากๆเลยแต่แค่ว่าช่วงนี้ ไม่สบายนะครับไม่สบายมาค่อนข้างจะนานละเกือบเดือน นะครับแล้วก็เพิ่งแบบว่ามีเวลาที่จะมาทำวิดีโอนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ยังแบบว่ารับชม ในช่องของผมอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยเหนื่อยจริงนะฮะเดี๋ยวไปทำวิดีโออีกอันนึงก่อนนะครับแล้วไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ Fuukana-TV ครับวันนี้เป็นก่อน สวัสดีครับ